ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องของมด วันนี้มดจะมาทำผักขมอบชีสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
มีกระเทียมสับสามกลีบค่ะ มีหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าหนึ่งหัว มีอาร์ติโชกกระป๋องค่ะ มีพริกไทยป่น มีเกลือ มีชีสมิกซ์ มีผักโขม มีนมจืดค่ะ มีแป้งอเนกประสงค์
เกือบลืมค่ะ มีเนยด้วยนะคะ เป็นเนยจืดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอัตราส่วนต่างๆ เดี๋ยวมดจะเขียนไว้ข้างล่างคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มผักโขมก่อนเลยค่ะ ไปดูกันเลย
เราจะต้มผักโขมประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ ไม่ต้องต้มให้เปื่อยมากค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหั่นอาร์ติโชกกันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาอาร์ติโชกกระป๋องของเรา เราก็จะหั่นเต๋าแบบนี้นะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มมาทำซอสครีมกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ ใส่เนยค่ะ ลงไป สอง ช้อนโต๊ะ คนให้เนยละลายดีค่ะ เสร็จแล้วจะตามด้วยหอมหัวใหญ่หั่นเต๋าและกระเทียมสับลงไปค่ะ ผัดจนกว่าหอมหัวใหญ่ของเราจะสุกเล็กน้อยนะคะ และก็ตามด้วยแป้งอเนกประสงค์ สองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยนม สามร้อยสี่สิบห้ากรัมค่ะ คนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตามด้วยเกลือค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วจะตามด้วยน้ำตาลทราย สองช้อนชาค่ะ อันนี้เป็น ออปชั่นนอล นะคะ ถ้าใครไม่ติดหวานเหมือนมดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ต่อไปตามด้วยผักโขมที่เราต้มเอาไว้นะคะ เกลี่ยแบบนี้ให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วจะตามด้วยพาเมจานชีสนะคะ ประมาณ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยอาร์ติโชกที่เราหั่นเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันอีกเช่นกันค่ะ เบาไฟลงเล็กน้อยนะคะ ต่อไปเราจะใส่ชีสมิกซ์ตามลงไปอีกประมาณ ยี่สิบ กรัมค่ะ ในซองนี้นะคะจะมีชีสผสมกันอยู่ สอง ชนิดค่ะ Emmental Cheese กับ Mozzarella Cheese ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ คนให้เข้ากันจนกว่าชีสจะละลายลงเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ เราจะเอาเจ้าครีมชีสผักโขมของเราลงไปในถาดอบแบบนี้ค่ะ ระหว่างที่เราทำครีมชีสผักโขมของเรานะคะ เราก็ได้ทำการเซตเตาอบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ที่ไฟ สองร้อยยี่สิบ องศา สุดท้ายท้ายสุดเลยนะคะ โรยชีสมิกซ์ของเราลงไป on top แบบนี้ค่ะ ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบกันเลยนะคะ รอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ทาดา เสร็จแล้วค่ะ เจ้าผักขมอบชีสของเราเป็นไงคะ น่ากินไหมคะ รอให้เย็นลงเล็กน้อย เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านสามารถกินเจ้าผักขมอบชีสกับแครกเกอร์ หรือว่าจะเป็นขนมปังก็ได้ค่ะ ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ชีสเต็มปากเต็มคำมากๆ
I just think it's like cheese. I don't feel anything else. Good though, but it's like cheese. Mm. <laughs> You like this one ใช่ไหม
Yeah, sweet.
Me too. Yeah, I like it too.
อร่อยไหม
อร่อย
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทางบ้านรู้สึกว่ามันชีซี่เกินไปนะคะ สามารถกินคู่กับซาลามี่หรือว่าเบคอนทอดกรอบๆก็ได้นะคะ อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการทำ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ มดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มดด้วยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ